สวัสดีครับ เผอิญว่าลูกนอนแล้ว แล้วผมก็ไม่คิดว่าคืนนี้จะยาวซะขนาดนี้นี่ก็เกือบจะตี 3แล้วนะ แต่เพียงแต่ว่าเพลินในการทำโปรเจกต์ใหม่ของผมที่เพิ่งเรียกว่าไงอะตั้งใจอยากจะให้มันเสร็จนะครับ แล้วก็พอดีวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดด้วยวันนี้ทำงานเสร็จก็เคลียร์โน่นนี่นั่นก็นั่งจัดการกับโปรเจกต์คีย์บอร์ด Looping and Silencing ของผมนะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไร คือตอนแรกผมได้คีย์บอร์ดแบบ Mechanical มานะครับ หรือเขาเรียกกันว่าคีย์บอร์ดแบบ Mechanic <laughs> มันเป็นคีย์บอร์ดเอาเป็นว่าเขาว่ามันทนกว่านะครับ แล้วเขาว่ามันมีความรู้สึกสัมผัสที่ดีในการเวลาเรากดเราพิมพ์นะซึ่งคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็จะมีตั้งหลายราคานะครับแต่ว่า mechanical keyboard จะเป็นประเภทที่เรียกว่าอาจจะแพงกว่าหน่อยนะ ก็อาจตอนนี้อาจจะ 2,000 ก็ซื้อได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีแต่ 2,000 4,000 5,000 7-8,000 ก็มีนะครับแต่ mechanical keyboard ก็แบ่งออกเป็นหลาย ๆ ประเภทด้วยนะครับหนึ่งในประเภทที่นิยมกันประเภท switch หรือยี่ห้อ switch เนี่ยมันจะมีปุ่มใช่ไหมปุ่มเนี่ยมันจะมีหลายแบบมีแบบ linear หรือว่ากดตรงๆไปทีเดียว หรือว่าแบบ tactile กดคลิกแล้ว clicky มีเสียงไม่มีเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมได้เจอสไตล์คีย์บอร์ดที่ผมชอบแล้วนะผมลองมาหลายแบบแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูเดี๋ยว แบบอันนี้เป็น Cherry MX Blue Switch นะ ตัวนี้มันจะมีเสียงแบบ เห็นไหมคลิก clicky นี่เขาเรียก Blue Switch จะ clicky ประมาณนี้นะแล้วก็ ตัวนี้เขาเรียก red switch คือจะไม่มีเสียงคลิก จะไม่มีเสียงคลิกแต่มีเสียงดังอยู่นะครับ แต่ว่าจะเป็น linear switch คือจะจังหวะเดียว มันจะไม่ 2 จังหวะเหมือนอันเมื่อสักครู่นะ แต่มีอีก switch ประเภทหนึ่งเขาเรียก switch แบบ hybrid ก็คือมันจะเป็น mechanical กึ่งหนึ่งและมันจะเป็นแบบ rubber dome กึ่งหนึ่งนะครับ switch ตัวนี้ผลิตโดยบริษัทที่ชื่อว่า topre นะครับ topre เนี่ยเป็นบริษัทของญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ผลิตสวิตช์ให้กับ High End Keyboard คือคีย์บอร์ดที่เรียกว่าไงมีราคาแพง ก็ เรียกว่า Topre ก็ top top ก็ว่าได้นะครับ คือ Topre เนี่ย มีอยู่เขาเรียกว่าเขาทำ OEM ให้หลาย ๆ แบรนด์ด้วย แต่แบรนด์ in-house ที่ well known ของเขาเลยคือแบรนด์ชื่อว่า Real Force นะฮะReal Force ก็คีย์บอร์ดราคาแพงครับอันหนึ่งก็ต้องมี เท่าไหร่อ่ะ7-8พันน่ะนะฮะแบบเกือบหมื่นก็มีนะครับ ทีนี้ Switch แบบ Topre Rubber Dome เนี่ยจะอยู่ในคีย์บอร์ดของ Real Force เท่านั้น เมื่อก่อนนะครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ย Real Force หรือ Topre เองเนี่ยเขาทำ OEM ให้แบรนด์อื่นอย่าง Cooler Master ก็มี Switch Topre ละ เมื่อแต่ว่าสัก 2 ปีที่แล้วแล้วมั้งแล้วก็เลิกขายไปแล้วนะครับ ล่าสุดก็คือ Topre เขาตัดสินใจได้ทำเวอร์ชั่น Topre Switch ที่ถูกกว่า Real Force ออกมานะ คือเป็น Rubber Dome Switch เหมือนกัน แต่จะอยู่ในคีย์บอร์ดที่ชื่อว่า Type Heaven นะครับ เป็น OEM แบรนด์ของ in-house ตัวเองเหมือนกัน หน้าตาเป็นอย่างนี้ Type Heaven นะครับ ก็ความพิเศษของมันคือ นั่นแหละความรู้สึกมันแตกต่างกับ MX Switch มากเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมได้ modify ตัวนี้ไปเพิ่มเติมจากเดิมเนี่ย คือ ทำ research มาว่า mechanical switch แบบ Topre เนี่ย ถ้าเกิดได้ทำการนี้ looping ก็คือเอาน้ำมันใส่ไปในระหว่าง เรียกว่าตัว slider ของสวิตช์นะครับ เพื่อจะทำให้มันลื่นมากขึ้น และเงียบด้วย ประเด็นก็คือความเงียบกับความแน่นมาจากตัวนี้ นี่ก็คือหนังยาง <laughs> เรียกว่างั้นดีกว่า แต่มันมีชื่อเท่ๆของมันว่า Hypersphere นะครับ Hypersphere เป็น หนังยางถุงละ1,000กว่าบาท อันนี้ผมสั่งมาจาก AliExpress นะ ก็ เมื่อเอาสองอย่างนี้มา เข้ากับ Slider Switch Looping อะไรทุกอย่างปุ๊บ ก็ได้เป็นคีย์บอร์ด ตัวนี้ออกมานะฮะ ก็ผมซื้อตัวนี้มาใช้มันไปสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันมีวิธีที่จะทำให้มันดีขึ้น ผมก็เลยจัดเลยนะ ก็เลยวันนี้เพิ่งทำเสร็จ ก็ วิดีโอต่อไปนี้ที่คุณจะได้เห็นก็คือ ก่อนและหลังทำนะครับ ก็ลองไปดูกันว่าเป็นยังไง โอเคครับ ถ้าคุณได้เห็นวิดีโอแล้วก็ตามนั้นเลย คือความรู้สึกของผมหลังจากที่ประกอบคีย์บอร์ดเสร็จและได้ใช้มันเนี่ย รู้สึกว่า มันลื่นขึ้นมาก คีย์บอร์ดมันมีความรู้สึกแน่นมากๆเลย แล้วมันลื่นนะฮะอย่างผมอาจจะยกตัวอย่างเวลาเราสัมผัสอย่างเงี้ย เนี่ย คีย์บอร์ดมันไม่เขยื้อนนะครับ คือถ้าคีย์บอร์ดประกอบหลวมๆเนี่ย มันอาจจะมีเสียงแบบครึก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  ผมชอบสัมผัสอย่างนี้นะ เพราะว่า มันจะ ให้เรารู้สึกว่าคีย์บอร์ดเราแน่นนะฮะ เหตุผลก็คือคงจะเป็นเพราะตัวนี้แหละ Hypersphere Ring ก็ เวลาประเด็นคือใส่ลงใน slider เนี่ย เวลาเรากดอะนะครับ มันจะเหมือนยางของ Hypersphere มันจะไป damp สัมผัสกับตัวฝารองคีย์บอร์ดอะเนาะ เขาเรียก stabilizer นะครับ เวลามันกระแทกกันถ้าไม่มีเนี่ย เสียงมันจะดังก้องก้องหน่อยก๊อกก๊อกก๊อกถ้าคุณสังเกตในวิดีโอนะ แต่วันนี้มันจะแบบ ดังตึกตึกตึก มากกว่า เสียงแน่นนะครับ เป็นเสียงแน่น แล้วสัมผัสได้เลยว่ามันลื่นมาก แล้วมันทำให้พิมพ์ ง่ายขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน Topre Switch เป็น switch ที่ดีอยู่แล้วนะฮะ ไม่จำเป็นต้อง modify มันก็พิมพ์ได้ เรียกว่าประสบการณ์ที่ดีอยู่แล้วนะ ผมเป็นคนทำงานอยู่หน้าคอมบ่อย ต้องพิมพ์บทความหรือ อีเมลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ทีนี้พอ ก็เลยให้เริ่มให้ความสำคัญกับคีย์บอร์ด แต่เพียงแต่ว่าเมื่อได้คีย์บอร์ดที่ดีไปเนี่ย มันก็เลยเหมือนรู้สึกว่าอยากให้เราอยากทำงาน มากขึ้นด้วยนะ แล้วนี่ครับ อันนี้คือ Real Force ที่เป็น Topre Switch เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ damp แต่ว่า Keycap ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็น PBT เลยนะ คือมันเป็นพลาสติกที่ทน แล้วก็ให้ความสัมผัสที่ดีมาก แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ lube แล้วก็ silence มัน เห็นไหมครับ อาจจะยังมี คีย์ที่มันขยับได้อยู่ แต่ความรู้สึกกดมันดีนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ โมมัน ตัวนี้มัน Real Force ตัวนี้มัน You see, made in Japan. I like it when it made in Japan, looks so good. แต่ว่าอันนี้ยังเป็นคีย์บอร์ดที่ผมชอบที่สุดนะ แต่ว่า พอเป็น Type Heaven นะครับ Type Heaven เนี่ยถ้าคุณเห็น oops ถ้าคุณเห็นนี้ก็ เป็นของ Topre เหมือนกัน แต่ it's made in China, that's why it's cheaper. It's made in China, but it's still smooth. <laughs> ฝากไว้เป็นประสบการณ์ให้กับคนที่อยากที่จะทำ Hypersphere ต่อๆไปว่า before after มันเป็นยังไงนะ แต่ก็ อันนี้ครับ เอาไว้คราวหน้าผม ได้ Topre มาอีกสักอันหนึ่งโมแล้วเดี๋ยวเอามาให้ฟังใหม่ อาจจะเป็น Real Force ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย.